ผมให้ชมเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ หายากและก็เป็นเหรียญสำคัญเหรียญนี้นะครับ ผมขออนุญาตประคองเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงม้าประกาศชัยชนะนะครับ พระหัตถ์ขวาทรงถือพระแสงดาบหรือจับพระแสงดาบไว้นะครับ แล้วก็ม้าก็ยกขาขึ้นนะครับ ขาด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามคมชัดแม้ว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้ แต่ก็ดูง่ายและเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ตรงประมาณโคนหางของม้ามีโค้ดอยู่หนึ่งจุดเห็นไหมครับ จุดที่น่าสนใจของเหรียญนะครับ และก็พลิกไปด้านหลังนะครับ พลิกไปด้านหลังนะครับ จุดพิเศษอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ พิเศษมากๆเลยก็คือมีตราพระแสงจักรนะครับ แล้วก็ประทับพระยาครุฑนะครับ พระยาครุฑอยู่ด้านหน้าพระแสงจักรนะครับ มีรัศมีอยู่บนพระยาครุฑและตาอุณารมอยู่ด้านบนนะครับ พระยาครุฑกลางปลีกนะครับ อันนี้เป็นตราประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ จารึกข้อความดับเพลิงค้นหากู้ภัยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่มีความงดงาม มีภาพสวยงามและคมชัดนะครับ นิยมเล่นหานะครับ เป็นเหรียญที่นิยมมากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ และก็นิยมเล่นหานะครับ